อย่างนายกเนี่ยนะ คุณเข้ามาท่านคุณเป็นผบ.ทบ.ประเทศกำลังวุ่นวาย นะครับทหารคืออะไรคือคนที่รักษาอธิปไตยแล้วก็ความสงบ เรียบร้อยของบ้านเมือง มันคือหน้าที่ที่คุณต้องออกมาทำหน้าที่ ประชาชนมันจะฆ่ากันอยู่แล้ว นักการเมืองสองฝั่งแม่งไม่ยอมลดลาวาศอกต่อกัน นะแล้วประเทศธรรมเนียมประเทศนี้แม่งก็ทหาร แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ สิ่งที่เราอยากเห็นคือ ในเมื่อก็รู้อยู่ปัญหานะว่า นักการเมืองที่นี่แม่งไม่มีคุณธรรม ไม่มีจรรยาบรรณแล้วก็หน้าด้าน นะครับจนกระทั่งนำให้ประชาชนต้องตั้งป้อมแบ่งฝ่ายรบกันเองเนี่ย คุณเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยคุณควรจะต้องหากติกาที่ทำให้ประชาชนแม่ง ไม่ต้องมาลบกันอีก ต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้นักการเมืองเลิกหน้าด้าน นะครับต้องเพิ่มเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้าไป เห็นไหมครับไม่ใช่คุณไปเพิ่มความหน้าด้านให้กับนักการเมืองอย่างทุกวันนี้ กฎกติกาที่เขียนขึ้นมาเนี่ยมันหน้าด้าน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ส่งเสริมความหน้าด้าน วันนี้มันเป็นความผิดของตัวเองหัดโทษตัวเองมั่ง ไม่ใช่โยนขี้ให้ประชาชน และอย่ามาทวงบุญคุณประชาชนเงินเดือนที่พวกมึงแดกเนี่ยมันก็เงินเดียวภาษีนะครับเขาไม่ได้มึงทำงานฟรีนะ ถ้ามึงไม่อยากทำเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ออกไปดิครับ นะ วันนี้สิ่งที่เราอยากเห็นคือรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจประชาชนแล้วก็ควรจะให้ประชาชนมีส่วนร่วม และต้องเพิ่มหมวดจริยธรรม เพิ่มหมวดคุณธรรมให้กับนักการเมืองและข้าราชการ นะไม่ใช่วันนี้แม่งไม่ได้ไม่ดีก็ใช้อำนาจรังแกประชาชน ประชาชนคิดต่างแม่งก็ดำเนินคดี หาล่าสุดถึงพานไปถึง Facebook นู่น นะแล้วมีผู้นำประเทศที่แม่งไร้วิสัยทัศน์ จิตใจคับแคบ ก้าวไม่ทันโลก วันนี้ประชาชนก็มาโวยวายเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย เพราะอะไรเพราะไม่ใช่อยู่ประชาชนก็จะมาตั้งป้อมสมัยก่อนมึงจะซื้ออะไรเขาก็ให้ซื้อนี่ F16 เป็นฝูงเขาก็ซื้อ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ และเรือดำน้ำมันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ซื้อวันนี้กว่าจะได้ใช้อีก 7-8 ปีข้างหน้านะ มันมีเทคโนโลยีใหม่มาแล้ว นะต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างหน่อยครับไม่ใช่กูจะเอากูจะเอากูจะเอาอย่างเดียวร้องเป็นเด็กไปได้ ประเทศเราถ้ามันจะเจริญกว่านี้นะเรามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็เขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญที่มัน ให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุด ลดอำนาจรัฐให้มันน้อยลงโดยเฉพาะอำนาจที่ใช้ในการจัดการกับประชาชนที่เห็นต่าง นะไอโอชั้นสวะ ไอ้เหี้ย วันนี้คุณเห็นไหมครับว่า ประเทศเราเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์เพียงแค่การลงคะแนน ใช่ไหมครับ แล้วมีสิทธิ์แค่นั้นจริงๆทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ที่เหลือแม่งเป็นเรื่องของข้าราชการเป็นเรื่องของนักการเมือง เป็นเรื่องของครม.ประชาชนแม่งทักท้วงมันยังไม่ฟังเลย ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้มันถึงได้เกิดการม็อบออกมาชุมนุม พอมีม็อบมาชุมนุมแทนที่แม่งจะรับฟังแม่งตั้งกองกำลังมาต่อต้านอีก มีทั้งเขตใช้กระสุนจริงเขตใช้กระสุนปลอมคิดดูเนี่ยประเทศนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะ ประชาชนมือเปล่าลุกฮือขึ้นมา รัฐบาลแม่งแทนที่จะรับฟัง เสือกตั้งครับ กองกำลังมานะช่วยผลักดันเอาตำรวจมากั้น มาจัดมีศูนย์อะไรนะส่งหน่วยควบคุมฝูงชนมีตั้งสบช.มีมาออกทีวีโจมตีประชาชนมีประเทศนี้ประเทศเดียวไอ้เหี้ย ไอ้นั่นกวนตีนนะเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงเนี่ยนะเดี๋ยวกูบล็อกไม่ทันไอ้สัตว์ข้อความมันหายไปก่อนนะเดี๋ยวมึง นะใช่ไหม วันนี้มีตำรวจนะมาเที่ยว หาเรื่องประชาชนอยู่ สมัยก่อนเห็นไหมที่ไปชุมนุมมาในสัตว์แม่งไม่พอใจมันยิงแก๊สน้ำตาใส่ มันจะสลายเรามันไม่รู้ว่าเราจะบาดเจ็บจะแสบตาขนาดไหน ลองคิดดูสิครับมันมีประเทศนี้แหละประเทศอื่นๆก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ นะครับคุณเคยเห็นไหมมีเขตกระสุนจริงอ่ะคุณเคยฟังไหมคุณเคยดูไหมครับ ออกไปชุมนุมประท้วงเนี่ย มีเขตกระสุนยางกระสุนจริงนะ มันกล้านะคนเรา มันกล้าที่ใช้กระสุนจริงกับประชาชนนะ ดังนั้นเราที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่ให้เป็นประชาชนตั้งแต่ชิงอำนาจมาจากพระราชาเนี่ยนะ2475เนี่ย นะมันก็ชิงไอ้พวกทหารเนี่ยชิงมาทั้งนั้นนะ ทหารนักเรียนนอก อยากเป็นใหญ่ แต่พูดอย่างแฟร์ๆนะ ผู้ทหารหัวนอกนี่ครับไปเรียนต่างประเทศ ด้วยเงินทุนหลวง ไปเห็นบ้านเมืองที่เจริญ ก็เลยมองว่าสถาบันอาจจะเป็นตัวถ่วง ก็เลยคิดเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ลืมมองว่าประเทศเรายังไม่มีความพร้อม การศึกษาประชาชนยังไม่พร้อม ความคิดมันดีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าถามว่ามึงได้ทำตามอย่างนั้นจริงหรือเปล่า พอได้อำนาจมามึงก็ไม่ได้ให้อำนาจกับประชาชน ให้อำนาจกับประชาชนประชาชนก็ยังไม่พร้อมโง่เง่าเต่าตุนการศึกษาต่ำอีก นั้นการเมืองประเทศไทยก็ระบบบิดเบี้ยวมาตั้งแต่ตลอดตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว ทุกวันนี้ประชาชนเริ่มมีความรู้ขึ้น มึงก็ใช้วิธีการบังคับให้คนมาลงคะแนนมากๆ ใช่ไหมนั้นไอ้คนผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวลูกหลานเกณฑ์มาลงคะแนนก็ลงแม่งไปนะ ตามที่หัวคะแนนมันสั่ง แล้วก็ได้นักการเมืองหน้าเดิมๆ นะ นักเลงหัวมงหัวไม้ก็สอบได้ทุกสมัยเพราะว่าใช้อำนาจในการข่มขู่ซื้อเสียงมาซื้อตัวหัวคะแนนในหัวคะแนนไปเกณฑ์คนมาลงคะแนนใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ประเทศเราอ่ะ แล้ววันนี้นะประเทศมันเดินมันถึงว่าวันหนึ่งประชาชนแบ่งเป็นไทยเหลืองไทยแดงแบ่งข้างเตรียมจะฆ่ากัน โดยมีนักการเมืองหนุนหลังทั้งสองฝั่ง ใช่ไหมไอ้ฝั่งหนึ่งก็หนุนแดงไอ้ฝั่งหนึ่งก็หนุนเหลืองใช่ไหมครับนี่คือความจริงมึงไม่ต้องมาโกหกหรอกไม่ต้องมาตอแหล ท้ายสุดคือนักการเมืองอยู่ข้างหลังทั้งหมดนั่นแหละ มันคือเกมชิงอำนาจโดยใช้ประชาชนเป็นหมาก แต่ถ้าเรามีรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลมีประชาชนมีเสียงทักท้วงก็จบก็รับฟังนะครับ ก็ปรับปรุงดีครับ เดี๋ยวนี้ประชาชนไม่ได้โง่เหมือนเก่ามันมีชนชั้นที่เขามีปัญญา และชนชั้นเหล่านี้คือคนที่เสียภาษีเสียด้วยมึงต้องฟังเยอะๆนะครับคนที่ทำงานก็มีความรู้มีความรู้ก็มีสติปัญญา เขามีรายได้เขาไม่ได้รอของแจก ฉะนั้นเขาเสียภาษีทุกวันเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเขาก็ต้องทักท้วง แต่ถ้าชาวบ้านนะครับ เขาอาจจะเรียกร้องกับเพื่อตัวเอง แต่เขาไม่เข้าใจกลไกของตลาด ครับอย่างชาวสวนยางเนี่ยก็จะเรียกร้องแล้วยาง120 บาท ข้าวก็จะเอาเกวียนละ 1,500 15,000 ใช่ไหมครับอันนี้คือการเรียกร้องของคนที่ไม่มีความรู้ และก็ไม่เข้าใจกลไกตลาด แต่ถ้ารัฐบาลมีความฉลาด ก็รู้แล้วกลไกตลาดเป็นแบบนั้นก็เร่งทำความเข้าใจกับประชาชน อาจจะจัดสรรวิธีการปลูกทำโซนในการปลูกไม่ใช่มึงจะขายแต่ยะก้ายางไงชิบหาย มึงก็ส่งเสริมอย่างเดียวแต่มึงไม่มองว่าเฮ้ยประเทศนี้เวลาส่งเสริมแล้วก็ส่งเสริมจนล้น แต่ไม่เคยหาตลาดรองรับมันก็เกิดปัญหามาโดยตลอดจะไปโทษชาวบ้านก็ไม่ได้ ชาวบ้านเขาไม่มีความรู้นั่นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องรู้แล้วครับว่าเฮ้ยวันนี้ กำลังจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมันเกิดจากอะไรผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ รู้ว่าถ้าปลูกข้าวต่อไปเนี่ย เราจะโดนเวียดนามตีแล้วก็ต้องหาวิธีการป้องกันจะทำไงไม่ให้เวียดนามตีเรา ก็ต้องรู้แล้ววันนี้ประเทศรอบภายนอกเขาหมดภัยสงครามแล้ววันนี้ทุกคนต่างเร่งทำมาหากินเขาต้องเร่งพัฒนาประเทศเขา เขาก็ส่งเสริมประชากรเขาเราปลูกข้าวได้ทำไมเขาจะปลูกข้าวไม่ได้แล้วคิดว่าเขาจะไม่รู้แล้วว่าในประเทศไทยมันส่งออกข้าวเยอะ เขารู้นะเราก็ต้องทำขายข้าวแข่ง การจะขายข้าวแข่งประเทศไทยได้ก็ต้องถูกกว่าดีกว่าแค่นั้นเอง นั้นเราก็ต้องรู้เฮ้ยทำไงล่ะในเมื่อวันนี้มีข้าวเพื่อนบ้านมาถูกกว่าดีกว่าเราจะ